ขีปนาวุธ CJ-10 หรือที่รู้จักในชื่อทางการส่งออกว่า Changjian-10 เป็นหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญของขีดความสามารถด้านการโจมตีแม่นยำระยะไกลของจีนในยุคปัจจุบัน ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดินนี้ได้รับการพัฒนาโดยกองกำลังปืนใหญ่ที่สองของจีน ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อกองกำลังจรวดของกองทัพปลดแอกประชาชน PLA Rocket Force CJ-10 เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในด้านการพัฒนาอาวุธของจีนที่สามารถผลิตขีปนาวุธด้วยตนเองได้อย่างเต็มรูปแบบ อาวุธนี้ออกแบบมาเพื่อบรรทุกหัวรบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์และสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะทางที่ไกลมาก ซึ่งทำให้เป็นส่วนเสริมที่สำคัญทั้งในเชิงกลยุทธ์และยุทธวิธีของจีน CJ-10 เชื่อว่าถูกนำเข้าประจำการครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน โดยเป็นผลลัพธ์จากการวิจัยการวิศวกรรมย้อนกลับและการพัฒนาภายในประเทศของจีนที่กินเวลาหลายสิบปี นักวิเคราะห์ตะวันตกมักเปรียบเทียบขีปนาวุธนี้กับขีปนาวุธโตมาฮอคของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในแง่ของรูปลักษณ์และภารกิจ อย่างไรก็ตาม CJ-10 ไม่ใช่เพียงการลอกเลียนแบบเท่านั้น แต่มันคือยุคใหม่ของขีปนาวุธร่อนที่ผสานเทคโนโลยีอาวุธสมัยใหม่ของจีน ไม่ว่าจะเป็นระบบนำวิถีอวิโอนิกและเครื่องยนต์เพื่อรองรับการโจมตีระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ CJ-10 มีความยาวประมาณ หกจุดสี่ เมตร และมีน้ำหนักราว สองพัน กิโลกรัม เมื่อพร้อมยิงขีปนาวุธร่อนแบบความเร็วต่ำระดับใต้เสียงนี้ใช้การบินในระดับต่ำแบบตามภูมิประเทศเพื่อลดโอกาสการถูกตรวจจับจากเรดาร์ ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนในการขับเคลื่อน ซึ่งทำให้สามารถบินด้วยความเร็วประมาณมัค ศูนย์จุดแปด แม้ว่าความเร็วจะไม่สูงนักแต่ข้อได้เปรียบที่สำคัญคือการหลบหลีกการตรวจจับได้อย่างยอดเยี่ยมจากระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยรูปแบบการบินในระดับต่ำและการลดสัญญาณเรดาร์ ขีปนาวุธนี้มีพิสัยการยิงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและน้ำหนักหัวรบ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในเขตของข้าศึกได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินขับไล่หรือฝูงบินโจมตี ระบบนำวิถีของ CJ-10 มีความก้าวหน้าอย่างมากโดยผสานการนำทางด้วยระบบ อิ เอ เชียลอ ไอ เอ็น เอส ระบบดาวเทียมเบโดของจีน การจับภูมิประเทศ ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม และการจับภาพแบบดิจิทัล ดี เอส เอ็ม เอ ซี เข้าไว้ด้วยกันระบบนำวิถีแบบหลายชั้นนี้ช่วยให้ CJ-10 มีค่าความคลาดเคลื่อนหรือ ซี อี พี ต่ำกว่า สิบ เมตร ซึ่งหมายความว่าอาวุธนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยการรบแหล่งพลังงานสนามบินหรือศูนย์บัญชาการ อีกหนึ่งคุณลักษณะที่สำคัญของ CJ-10 คือความสามารถในการเคลื่อนย้าย โดยปกติแล้วขีปนาวุธนี้จะถูกติดตั้งบนยานยิงเคลื่อนที่แบบ TEL Transporter Erector Launcher ซึ่งสามารถบรรทุกตู้ยิงได้ถึง สาม ตู้ ตัวรถเทลที่มีล้อยางแบบ หก ล้อหรือ แปด ล้อสามารถเดินทางไปยังจุดยิงที่กำหนดล่วงหน้าแล้วปล่อยขีปนาวุธได้อย่างรวดเร็ว วิธีการ ยิงแล้วหนี นี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดจากการถูกโจมตีตอบโต้ และทำให้ข้าศึกยากต่อการคาดการณ์เป้าหมายถัดไปของ พี แอล เอ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาจีนได้พัฒนารุ่นย่อยของ CJ-10 ออกมาหลายแบบรุ่นหลักที่ยิงจากภาคพื้นดินคือ ซี เจ สิบ เอ ซึ่งออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายด้วยหัวรบธรรมดาอย่างแม่นยำ อีกเวอร์ชันหนึ่งคือรุ่นที่ปล่อยจากอากาศ CJ-20 ซึ่งสามารถปล่อยได้จากเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก เค ของกองทัพอากาศจีนรุ่นนี้ขยายขีดความสามารถให้กับจีนในการโจมตีระยะไกลจากอากาศ โดยไม่ต้องเสี่ยงให้เครื่องบินรุกล้ำน่านฟ้าข้าศึก ยังมีรายงานบางส่วนระบุว่ามีรุ่นที่ยิงจากเรือรบหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำ โดยใช้ระบบยิงแนวตั้ง วี แอล เอส หากข้อมูลนี้เป็นจริง CJ-10 ก็จะกลายเป็นขีปนาวุธที่สามารถปล่อยได้จากทั้งทางบก อากาศและทางทะเล ซึ่งถือว่าเป็นระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นและครบวงจรอย่างแท้จริง ความสามารถนี้จะทำให้การป้องกันของฝ่ายตรงข้ามซับซ้อนมากขึ้นอย่างมหาศาล CJ-10 มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ เอ สอง แอด หรือต่อต้านการเข้าถึงและจำกัดพื้นที่ของจีนขีปนาวุธนี้สามารถคุกคามเป้าหมายข้าศึกทั่วทั้งช่องแคบไต้หวัน ทะเลจีนใต้ และแม้แต่ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกด้วยพิสัยไกลและความแม่นยำสูงมันสามารถทำลายเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ เช่นสนามบินเรือบรรทุกเครื่องบินสถานีเรดาร์และศูนย์ควบคุมโดยไม่ต้องมีการเผชิญหน้าทางตรง ในด้านการป้องปรามขีปนาวุธ CJ-10 ยังถูกพิจารณาว่าสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ แม้ว่ารุ่นมาตรฐานจะใช้งานหัวรบธรรมดา การที่จีนมีขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่ได้และสามารถยิงได้จากที่ซ่อนย่อมเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับยุทธศาสตร์นิวเคลียร์แบบ ตอบโต้หลังจากถูกโจมตี ซึ่งเป็นเสาหลักของนโยบาย ไม่ใช้ก่อน ของจีน ขีปนาวุธ CJ-10 ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการดำเนินสงครามแบบดิจิทัล โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินรบหรือระบบนำวิถีดาวเทียมเพียงอย่างเดียว ในสถานการณ์สงครามที่เต็มไปด้วยการรบไซเบอร์ การรบอิเล็กทรอนิกส์และการโจมตีดาวเทียมความสามารถของ CJ-10 ที่ใช้ระบบนำวิถีหลายรูปแบบจึงช่วยให้มีความทนทานและโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้นอย่างมาก ในแง่จิตวิทยาและภูมิรัฐศาสตร์ CJ-10 เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งด้านเทคโนโลยีของจีน ภาพขีปนาวุธนี้ในขบวนพาเหรดทางทหาร หรือในภาพถ่ายดาวเทียมคือสัญญาณที่จีนส่งไปยังชาวโลกว่า ตนสามารถพัฒนาและใช้ระบบอาวุธล้ำสมัยได้ด้วยตัวเอง เคียงข้างกับขีปนาวุธระดับตำนานอย่าง ดี เอฟ สองสิบเอ็ด ดี และ ดี เอฟ ยี่สิบหก แม้ว่าจะยังไม่ถูกนำไปใช้จริงในสนามรบ แต่ CJ-10 ปรากฏอยู่ในการฝึกทางทหารของจีนหลายครั้ง ซึ่งบ่งชี้ว่ามีการฝึกซ้อมร่วมกับเหล่าทัพต่างๆเป็นประจำเพื่อจำลองสถานการณ์การยิงขีปนาวุธจริง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของจีน ซึ่งบ่งบอกถึงบทบาทสำคัญของมันในสถานการณ์ไต้หวัน อีกประเด็นที่ควรกล่าวถึงคือการที่จีนได้พัฒนา CJ-10 ขึ้นมาโดยมีพื้นฐานบางส่วนจากเทคโนโลยีของขีปนาวุธร่อนโซเวียตอย่าง เค เอช ห้าสิบห้า ที่ได้รับมาจากยูเครนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากการวิศวกรรมย้อนกลับและปรับปรุงโดยวิศวกรจีน ก็ได้กลายเป็น CJ-10 ที่มีประสิทธิภาพสูงและเป็นของตนเองอย่างแท้จริง หากจีนเลือกส่งออกรุ่นหนึ่งของขีปนาวุธ CJ-10 ไปยังประเทศพันธมิตรก็อาจทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคหลายแห่งเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ ประเทศที่ใกล้ชิดกับจีนในทางการทหารอาจได้รับขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลแบบเดียวกัน ซึ่งจะส่งผลต่อยุทธศาสตร์ของคู่ขัดแย้งโดยตรง ในแง่การป้องกันขีปนาวุธที่มีความเร็วต่ำแต่บินต่ำและล่องหนอย่าง CJ-10 เป็นภัยคุกคามต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศมาก หากจีนปล่อยหลายลูกพร้อมกันจากจุดยิงต่างกัน ก็อาจทำให้ระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามอย่าง Aegis THAAD หรือ Patriot พี เอ ซี สาม รับมือไม่ทันการโจมตีแบบ อิ่มตัว เช่นนี้สามารถเจาะทะลุแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ CJ-10 เป็นอาวุธที่ช่วยให้จีนสามารถเริ่มต้นการโจมตีด้วยความแม่นยำสูง และทำลายขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่จะมีการสู้รบแบบดั้งเดิมเกิดขึ้น ในอนาคตหากเกิดความขัดแย้งในทะเลจีนใต้หรือช่องแคบไต้หวัน CJ-10 อาจเป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกใช้เป็นลูกเปิดฉาก ในวันข้างหน้าเราอาจเห็น CJ-10 รุ่นใหม่ที่มีระยะไกลขึ้นล่องหนมากขึ้น และใช้ระบบนำทางที่ใช้ เอ ไอ เพื่อให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศตามสภาพสนามรบแบบเรียลไทม์ ระบบเหล่านี้จะเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้ CJ-10 อย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเชื่อมต่อกับระบบสอดแนมดาวเทียม ยู เอ วี และเรดาร์ระยะไกล แม้ว่าจะมีข้อได้เปรียบบางอย่าง แต่ข้อจำกัดของมันก็มีเช่นกันความเร็วที่ต่ำอาจทำให้ถูกสกัดกั้นได้หากถูกตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆอย่างไรก็ตามความพยายามของจีนในการใช้สัญญาณลวง อากาศยานไร้คนขับและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับ CJ-10 นั้นแสดงให้เห็นว่าจีนกำลังวางรากฐานเพื่อทำให้ขีปนาวุธนี้ยากต่อการสกัดกั้นมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว CJ-10 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านของจีนจากประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค ไปสู่ประเทศที่มีบทบาทเชิงกลยุทธ์ระดับโลก ด้วยความแม่นยำพิสัยและความยืดหยุ่นในการใช้งาน CJ-10 กลายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการป้องปราม การโจมตีล่วงหน้าและการควบคุมสมรภูมิในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง